สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาตอบคำถามนะครับ ที่ถามกันบ่อยๆนะครับว่าทำไมเราตั้งค่าต่างๆเอาไว้แล้วเสร็จพอปิดโปรแกรมไปเปิดมาใหม่ ค่าที่ตั้งไว้มันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม ไม่ได้ตั้งเป็นที่เราต้องการอย่างเช่น ตัวบรรทัดนะครับ ตั้งเป็นมิล แล้วอยู่ดีก็ต้องการตั้งให้เป็นนิ้วตลอดนะครับ มันก็กลับมาเป็นมิลอีกนะครับ เพราะเราไม่ได้เซฟค่ามาตรฐานไว้นั่นเองนะครับ วิธีเซฟค่ามาตรฐานนะครับ เราให้เราเปิดที่ตัว Tool นะครับ แล้วกด Option หรือว่า Ctrl J นะครับ เมื่อกรอบ Option ขึ้นมาให้เรากดที่ Document นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงเป็นรากชื่อว่า Document แล้วติ๊กถูกที่ตรง Save Option as default for new document นะครับ ก็คือหมายถึงว่าให้เซฟค่าต่างๆที่เราตั้งไว้เนี่ย ให้เป็นมาตรฐานที่จะใช้งานแล้วก็ติ๊กถูกทุกข้อเลยนะครับ จากนั้นเรากดโอเคแค่นี้ โปรแกรมที่เรา setup ไว้ค่าต่างๆ ที่เรา setup ไว้ ก็จะกลับมาเป็นเหมือนทุกเหมือนเดิมที่เราตั้งค่าไว้ทุกครั้งนะครับ ถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยเราก็ต้องมีการทำเซฟแบบที่เมื่อกี้ทำไว้นะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราอยากจะให้วาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่ามุมมันมุมมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมปกตินะครับ ทีนี้เราอยากจะ setup ให้เขาเป็นเปิดมานี่วาดสี่เหลี่ยมโค้งเลยนะครับ เราก็ทำการแตะที่ตัวเครื่องมือสี่เหลี่ยมก่อน แล้วขึ้นไปตั้งที่ property เลย เครื่องมือทุกเครื่องมือนี่จะเป็นเหมือนกันนะครับ ถ้าค่าตั้งค่ามาตรฐานเนี่ย เริ่มแรกเราต้องไม่จับอะไรที่หน้าจอก่อนนะครับ แล้วเรากดที่ตัวเครื่องมือแล้วเราไปตั้งที่ค่า property เลยนะครับ อันนี้ผมตั้งเป็น ยี่สิบ นะครับนะยี่สิบ ทุกอันนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ ทุกอัน อันนี้แก้เป็น ยี่สิบเนี่ยเมื่อเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว พอเราเลือกเครื่องมือสี่เหลี่ยม พอวาดมันจะเป็นสี่เหลี่ยมที่มีมุมโค้งทันทีนะครับ เมื่อเราปิดโปรแกรมแล้วเปิดใหม่ มันจะกลับเป็นเหมือนเดิมก็คือมุมแหลมเหมือนเดิม แต่ถ้าเราต้องการเซฟค่านี้เอาไว้นะครับ เราก็ต้องทำการ Tool Option แล้วก็กด Document นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกทุกข้อ แล้วกดโอเค จากนี้ไปสี่เหลี่ยมของเราจะเป็นตัวโค้งอยู่เสมอนะครับ เราลองปิดโปรแกรมไปเดี๋ยวอย่างนี้ยังไม่ได้เซฟผมปิดโปรแกรมทิ้งไปนะครับ จากนั้นผมก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะโปรแกรมผมก็จะเป็นค่าเริ่มต้นที่เราตั้งไว้ให้สี่เหลี่ยมเป็นมุมโค้งนะครับ ลองเปิดลองเปิดดูนะ จากนั้นเราก็วาดรูปสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับมันโค้งเลยทีนี้เราอยากจะให้กลับเป็นเหมือนเดิมเนี่ยเราก็ต้องทำการเซฟใหม่นะครับโดยการเริ่มจากไม่จับอะไรบนหน้ากระดาษก่อน แล้วกดรูปสี่เหลี่ยมเรามาตั้งที่ค่า property เลยนะครับ ให้เป็นศูนย์นะครับ เมื่อตั้งเรียบร้อยแล้วเราก็ลองทดลองวาดดูอ่ะพอเราได้แล้วเราก็กด Tool Option จากนั้นเราก็กด Document นะครับ ติ๊กถูกทุกข้อแล้วกดโอเคทีนี้เราปิดโปรแกรมไป แล้วเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วผมก็มาวาดเครื่องมือสี่เหลี่ยมทีนี้เครื่องมือสี่เหลี่ยมก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราก่อนเราจะ ไม่ว่าจะตั้งค่าอะไรทั้งหมดนะครับเป็นฟอนต์เป็นบรรทัดเป็นสีเป็นเพลทเป็นปุ่มเป็น ทุกอย่างเนี่ยถ้าเราเซฟแล้วเราต้องการทำให้เขาเป็นค่ามาตรฐานเปิดมาใช้ได้เลยนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็น ตัวหน้ากระดาษนะครับหรือว่าอะไรเนี่ยเราสามารถเซฟทิ้งไว้ได้หมดเลยเมื่อเรา setup เสร็จเรียบร้อยแล้วครั้งสุดท้ายที่เราจะต้องการทำก็คือกด Tool Option แล้วก็กดเลือก Document จากนั้นติ๊กถูกทุกข้อแล้วกดโอเค นะครับอย่าลืมทำอย่างนี้นะครับวิธีเซต ค่ามาตรฐานเครื่องของเราไปตลอดครับขอบคุณครับ